พวกเขาอาจจะเป็นคนที่เสียสละในการกระทำทั้งสองอย่างบนเวทีใหญ่ ทำให้เราตระหนัก ทั้งการใช้คำพูดและความรุนแรงมากขึ้นพอๆกัน สังคมที่ไม่ล้มเหลวคือสังคมที่รู้จักเคารพและให้เกียรติซึ่งกันและกัน ความรุนแรงที่เกิดขึ้นถามว่ามันแก้ปัญหาได้หรือไม่ ก็ไม่ใช่ แต่ผู้หญิงคนหนึ่งที่เขาต่อสู้กับโรคหนึ่งมาตลอด แล้ววันหนึ่งต้องมาถูกหัวเราะ ท่ามกลางผู้คนมากมาย นี้เขาผิดตรงไหน แล้วใครจะมาช่วยแบกรับความรู้สึกตรงนั้นที่เขาต้องพบเจอ ก่อนผลมันจะเกิด มันมีเหตุก่อนเสมอ แต่ตัวเหตุมันมักจะลอยตัวเพราะคนส่วนใหญ่โฟกัสไปที่ผลเสมอ ความรุนแรงน่ะจะหนักหรือเบา มันไม่ใช่ทางออกที่ดี ส่วนตัวนั้นมองว่าวินไม่ควรทำอะไรเกินขนาดนั้น ถ้าหากวินมีสติก่อนทำมักจะไม่ออกมาทางลบเลย คริสเขาก็ใช้คำพูดที่ไม่สมควร ไม่ไตร่ตรองก่อนพูดออกมาสำหรับการล้อเรื่องสุขภาพตอนนั้น แต่วินควรจะทำอะไรที่ตอบโต้แบบฉลาดฉลาดกว่านี้ไม่ใช่ไปตบเพราะผลตามมามันเยอะกว่าที่ความสะใจชั่วคราว